สวัสดีจากที่เล้าสนามบินเมืองซูริกนะครับ ก็แวะเข้ามาทานอาหาร เราไม่เหมือนกับที่บ้านเรานะครับ อาหารไม่ค่อยเยอะมากนะครับ แล้วก็ค่าเข้าก็ค่อนข้างสูงด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ผมก็ทานเลือกสลัดมาทานนะครับ มีสลัดผัก แล้วก็ทานกับไวน์ขาวนะครับ มีขนมหวาน แล้วก็มีเส้นสปาเกตตี้นะครับกับปลานะครับ ก็มีให้เลือกอยู่ไม่เยอะนะครับ วิวสวยนะครับ เห็นวิวได้รอบๆเลยแต่อาหารก็ไม่ได้ว้าวมากนะครับ ผมคิดว่าถ้าซื้อของทานข้างล่างก็น่าจะดีกว่านะครับ ที่นี่ก็ได้อาจจะได้ความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็มานั่งก่อนรอขึ้นเครื่องนะครับ
İnternette metal ekipmanları satanlarda metal yükselticiler. Ama gelmez yani.
Ikea'da yok mu?
Hı. Hı. Evet. Bakayım.
สนามบินซูริกนะครับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เวลาจะขึ้นเครื่องนะครับ ก็เราสามารถนำขวดเปล่าเข้ามาได้นะครับ แล้วเราก็กรอกน้ำไปทานบนเครื่องได้เผื่อบนเครื่องไม่ได้ให้น้ำเยอะนะครับ หรือว่ามีเผื่อสำรองเอาไว้นะครับ เพราะว่าอากาศบนเครื่องนั้นแห้งมากนะครับ ก็มีบริการ สวัสดีจากสนามบินซูริกนะครับ ถ้าเพื่อนๆหิวน้ำนะครับ ก็สามารถนำขวดเปล่านะครับ มากรอกน้ำได้นะครับ ก็มีจุดบริการกรอกน้ำนะครับ น้ำดื่มนะครับ เผื่อเพื่อนๆหิวน้ำบนเครื่องนะครับ แล้วก็เพราะว่าอากาศบนเครื่องนั้นแห้งมากนะครับ ก็มีน้ำสำรองไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ มีจุดบริการน้ำดื่ม สวัสดีจากบนเครื่องบินสายการบินซาอุเดียนนะครับ บินจากต้นทางซูริกนะครับ ไปลงที่เมืองริยาดนะครับ ก็ใช้เครื่องบินนะครับ เดี๋ยวผมดูหน่อยก่อนว่าเป็นอะไรบ้างเป็น Airbus นะครับ 321 นะครับ ก็เป็นเครื่องใหม่เอี่ยมเลยนะครับ เที่ยวบินของสายการบินซาอุเดียนนะครับ ก็เราก็มาดูกันนะครับ อาหารเป็นอาหารบนเที่ยวบินจากเมืองซูริกไปเมืองริยาดนะครับ ก็อาหารจานแรกนะครับจะเป็นสลัดผลไม้นะครับ สลัดข้าวโพดถั่วแดง แล้วก็อาหารจานหลักมีให้เลือกระหว่างไก่กับข้าวนะครับ แล้วก็เป็นเส้นพาสต้านะครับ มีขนมปังมาให้ ผมเลือกดื่มน้ำเซเว่นอัพ แล้วก็มีน้ำขวดน้อยมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหน้าตาของอาหารจะเป็นยังไง ร้อนมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆเปิด โอ้ ข้าวสีเหลืองน่าทานจัง ก็จะเป็นไก่ แต่คิดว่าน่าจะหมกเอาไว้อยู่ข้างในนะครับ
Good evening, dear guests, and welcome to King Khalid International Airport, where the local time is 18 minutes past the hour of 10 in the evening and the outside temperature is 34 degrees centigrade. We'd like to ask you to keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been switched off. On behalf of Saudi SkyTeam and our corporate partners, we would like to thank you for sharing your journey with us. We have enjoyed having you aboard and hope to see you again. Please collect all your belongings with you before leaving the aircraft. Dear guests, as a courtesy to other guests, kindly allow the planning priority to the guests seated in front of you to deplane first. Thank you.
มาถึงที่สนามบินเมืองริยาดแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาที่นี่ประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็ไม่ได้เข้าห่วงนะครับ ก็นั่งรถที่จะไปเข้าไปในตัวอาคารครับ สนามบินเมืองริยาดนะครับ Terminal 4 นะครับ ก็หรูหราใหม่เอี่ยม สำหรับเพื่อนๆที่เดินทางกับสายการบินซาอุเดียนะครับ ก็มาสามารถต่อเครื่องที่เมืองริยาดได้นะครับ ก็มาจากยุโรปหรือว่าบินมาจากกรุงเทพเพื่อที่จะไปยุโรปนะครับ นะครับ เป็นสภาพทั่วไปภายในอาคารนะครับ มาดูบอร์ด departure กัน กรุงเทพน่าจะประมาณตี 4 หรือว่าตี 5 นะครับ ตี 4 5 นาทีกรุงเทพ เดี๋ยวเราก็รอกันนะครับ ต่อเครื่องที่สนามบินริยาดไม่ยากเลยนะครับ พอเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องตรวจหนังสือเดินทางนะครับ ก็เอา boarding pass ให้เจ้าหน้าที่ดู แล้วก็ขึ้นมาดู gate เราเลยนะครับ เราก็มาถึงแล้วจะดูต่อเครื่องไปกรุงเทพนะครับ เรามาดูที่ departure นะครับ ไปกรุงเทพบางกอกนะครับ เครื่องออกเวลาตี 4นะครับ นี่นะครับตี 4ไปกรุงเทพนะครับ ของสายการบินซาอุเดียนะครับ กรุงเทพนะครับ อยู่ที่เกต 403 นะครับ เราก็รอก่อนนะครับ เพราะตอนนี้เพิ่งจะประมาณ4ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็ต้องนั่งรอไปนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ในการต่อเครื่อง ดูจุดหมายปลายทางเราก็ดูว่าเป็นประตูอะไรครับ สนามบินริยาดประเทศซาอุนะครับ ก็แวะเข้ามาทานในเลาส์กันนะครับ หลังจากทานข้าวเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาของขนมหวานนะครับ ก็เรามาดูลองทานอาหารที่เป็นขนมหวานอาหรับกันดูนะครับ ก็มีหลายอย่าง ก็เอามาลองนะครับ นี่นะครับมีเค้กแล้วก็เป็นบราวนี่ ทานกับชาเลือกเป็นชาเขียวนะครับ แล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลเพราะว่าของพวกนี้หวานแล้วนะครับ เป็นบรรยากาศทั่วๆไปนะ สวัสดีจากบนเที่ยวบินสายการบินซาอุดีนะครับ ก็ขึ้นเครื่องจากเมืองริยาดนะครับ มากรุงเทพนะครับอาหารขึ้นเครื่องตอนประมาณตี 4กว่าๆแล้วก็ตี 5ก็เริ่มเสิร์ฟอาหารนะครับ มีผลไม้นะครับ แล้วก็มีโยเกิร์ตนะครับ มีเส้นหมี่ให้เลือกนะครับก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ขนมปังครัวซองนะครับ เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำดื่มนะครับ แล้วก็มีน้ำเปล่าด้วย ผู้โดยสารส่วนใหญ่จะนอนกันนะครับ เพราะว่าตี 5กว่าๆนะครับ ก็จะนอนกันยาวเลยนะครับ อาหารน่าทานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทานดูนะครับอีกจานมีให้เลือกก็คือจะเป็นไข่นะครับ เที่ยวบินวันนี้นะครับ เมืองริยาดแล้วก็เราจะไปปลายทางที่กรุงเทพนะครับ ใช้เวลาประมาณเกือบ7ชั่วโมงกว่าๆนะครับ นี่ก็เป็นแผนที่นะครับของสายการบินซาอุเดียนเขาจะมีที่หินที่เมืองเมกาบอกไว้นะครับว่าบินมาห่างจากเมืองเมกาอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เส้นทางการบินวันนี้นะครับ เมืองริยาดนะครับ แล้วก็จุดหมายปลายทางเราจะกลับบ้านนะครับ ที่กรุงเทพนะครับ ก็เป็นเที่ยวบินเครื่องออกประมาณตี 4กว่าๆนะครับ จะไปถึงกรุงเทพประมาณบ่าย 3กว่าๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ เครื่องบินที่นั่งก็กว้างขวางพอสมควรนะครับ เป็นบรรยากาศบนเที่ยวบินนะครับ อาหาร ก็รสชาติโอเคนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวผัด แล้วก็มีครัวซองมาให้ ผลไม้จะเป็น มีผลไม้รวมนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ มีโยเกิร์ตมะม่วงนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ แล้วก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับบรรยากาศบนเครื่องบินนะครับ อาหารมื้อเช้านะครับ บนเที่ยวบินสายการบินซาอุนะครับ ก็จากเมืองริยาดมากรุงเทพนะครับ ก็อีกประมาณชั่วโมงครึ่งจะถึงกรุงเทพแล้วก็ พนักงานต้อนรับก็เอา อาหารมาเสิร์ฟเป็นพิซซ่านะครับ พิซซ่าบราซิลนะครับ ร้อนๆน่ารับประทานเลยกลิ่นหอมมากนะครับ แล้วก็มีขนมเป็นมัฟฟินนะครับ แล้วก็ มีผมดื่มกับเซเว่นอัพนะครับ ก็เดี๋ยวทานกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะถึงกรุงเทพแล้วนะครับ การขึ้นเครื่องบินนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาถึงที่นั่งแล้ว ก็ สิ่งที่ต้องทำนะครับคือการคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ ก็ง่ายมากนะครับ เราก็เอา ลักษณะนี้นะครับเข้าไปนะครับ แล้วก็กด นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ดึง ให้แน่นนะครับ ดึงลักษณะนี้นะครับ ดึงไป เท่านี้ก็จะ ปลอดภัยอยู่บนที่นั่งแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับการปลดล็อกนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆที่จะไปเข้าห้องน้ำนะครับ ก็กดดึงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปลดล็อกออกมา นี่นะครับ ง่ายมากนะครับ อีกทีนึงนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ดึงให้แน่น แล้วก็ปลดล็อกออกมา ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สำหรับมือใหม่ขึ้นเครื่องนะครับ เราก็มาถึงที่นั่งแล้วนะครับ ถ้าเป็นเครื่องบินที่บินระยะยาวๆ เขาก็จะเอาอาหารมาเสิร์ฟนะครับ ช่วงที่พนักงานจะเอาอาหารมาเสิร์ฟเราก็เตรียมพร้อมนะครับ ก็จะ เปิดตรงนี้นะครับ บิด นะครับ แล้วก็ดึงออกมา นี่นะครับ ปรับระยะนะครับ ให้ใกล้กับตัวไม่ยากนะครับ ถ้าเราจะปิดพับ ถาดเก็บขึ้นไป ก็ดันไปให้สุดนะครับ แล้วก็ดันขึ้น ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ล็อก นี่นะครับ ง่ายมากนะครับ ก็เวลาพนักงานจะมาเสิร์ฟอาหารให้เราก็เปิดนะครับ แค่นี้เองครับ เตรียมพร้อม สำหรับมือใหม่ขึ้นเครื่องนะครับ เวลาเพื่อนๆจะไปเข้าห้องน้ำ เราก็สามารถดูได้นะครับว่าห้องน้ำว่างหรือเปล่า ห้องน้ำจะอยู่ตรงมุมนะครับ ลักษณะตรงนู้นนะครับ ที่เห็นไฟเป็นสีเขียวๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าไฟสีเขียวๆแปลว่าห้องน้ำว่างนะครับ เราไม่ต้องไปเดินไปรอหน้าห้องน้ำก็ได้นะครับ หรือว่าตรงมุมตรงนี้นะครับ จะเห็นตรงนี้ว่าเป็นไฟสีแดงๆ แปลว่าไม่ห้องน้ำไม่ว่างนะครับ หรือว่าจะดูตรงบนหน้าจอนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟสีเขียวแปลว่าไฟสีขาวนะครับ แปลว่าห้องน้ำยังว่างอยู่ แต่ถ้าเป็นตัวแดงเมื่อไหร่แสดงว่ามีคนเข้าทุกคนนะครับ นี่นะครับ เป็นตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนะครับ แสดงว่าทั้งสองห้องเต็มนะครับ ก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งครับสำหรับมือใหม่ขึ้นเครื่องนะครับ ช่วงเวลาที่เราอยู่บนเครื่อง พนักงานเขาจะแนะนำให้เราคาดเข็มขัดอยู่ตลอดเวลานะครับ หรือว่าถ้าบางทีเราอาจจะไม่คาดไปเขาเดินไปห้องน้ำไปทำนู่นทำนี่นะครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่การเครื่องบินเริ่มโคลงเคลงนะครับ ก็จะมีเขาพนักงานหรือว่ากัปตันเครื่องคนขับเครื่องบินจะประกาศให้ว่าเราจะต้องคาดเข็มขัด เราก็จะดูสัญญาณนะครับ จะมีสัญญาณดังติ้งนะครับ เราก็จะดูสัญลักษณ์นี้นะครับ สีเขียวขาวไฟจะสว่างขึ้น เป็นสัญลักษณ์ของการคาดเข็มขัดนะครับ เราก็ต้องกลับมานั่งที่นั่งนะครับ ถ้าอยู่ในห้องน้ำก็รีบทำธุระให้เสร็จ กลับมาที่นั่งแล้วก็คาดเข็มขัดให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนด้วยนะครับสำหรับมือใหม่เริ่มหัดขึ้นเครื่องนะครับ ก็วิธีการดันเบาะไปข้างหลังนะครับ คือเรานั่งเครื่องนานๆใช่ไหมครับ เราก็จะนอนพิงได้ ถ้านั่งหลังตรงก็จะอาจจะเมื่อยได้นะครับ เราก็สามารถปรับพนักได้ การปรับพนักนั้นง่ายนิดเดียวนะครับ คือการกดปุ่มตรงนี้นะครับ เราก็กดค้างเอาไว้ แล้วก็เอาหลังนะครับ ดันตัวไป นี่นะครับ แต่ว่าอย่าลืมดูคนข้างหลังด้วยนะครับ ว่าเขาทานข้าวอยู่หรือเปล่า ถ้าเขาทานข้าวอยู่ก็ให้เขาทานข้าวให้เสร็จก่อนนะครับ ก็แล้ววิธีจะปรับให้พนักเข้ากลับมาที่เดิมก็คือกดปุ่มเหมือนเดิมนะครับ เราก็ดันก้นเข้าไปนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ เพื่อความสะดวกสบายของเพื่อนๆนะครับ มือใหม่หัดขึ้นเครื่องนะครับ ถ้าเราเดินทางในระยะไกล ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้นะครับ จะวางไว้กับที่นั่งแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นหมอนนะครับ ลักษณะแบบนี้เอาไว้หนุนหัวนะครับ เราก็ใช้บริการได้สำหรับบนเครื่องแต่ว่าอย่าเอาลงไปข้างล่างนะครับ นี่นะครับ ก็เอาไว้หนุนหัวแล้วก็มีผ้าห่มให้ด้วยนะครับห่อพลาสติกไว้อย่างดี ถ้าเรารู้สึกหนาวเราหรือช่วงที่เราหลับ เราก็สามารถเอามาห่มได้ระหว่างบนเครื่องแต่ว่าอย่าเอากลับลงไปนะครับ เป็นสิ่งที่เขาให้ใช้ให้บริการบนเครื่องบินนะครับผ้าห่มกับหมอนนะครับ